ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุด ฝันเห็นที่ทำงานหมายถึงอะไร การฝันเห็นที่ทำงานมักบ่งถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน การทำงานร่วมกับคนอื่น หรือความสัมพันธ์ในที่ทำงาน หากคุณฝันถึงที่ทำงานบ่อยๆ มักสะท้อนถึงความเครียดความกังวล หรือความตั้งใจของคุณที่มีในหน้าที่การงาน แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีบ่งบอกถึงความสำเร็จที่กำลังจะมาถึงจากความพยายามของคุณ ไพ่ใบที่หนึ่งขึ้นมาว่า จี้กงบ่งบอกถึงการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจในที่ทำงาน การได้รับความช่วยเหลือในการทำงาน การแก้ปัญหาต่างๆ ไพ่ใบที่สองบายสีสู่ขวัญบอกถึงการได้รับการยอมรับและการขอพรเพื่อความสำเร็จในงานที่คุณทำเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยโชคดีและความเจริญรุ่งเรือง เลขนำโชคของคุณได้แก่